ค่ะสำหรับปัจจัยสำหรับการลงที่ก็บอกไปแล้วว่า
ค่ะ
นี้ก็มีหลายเรื่องแต่ว่าส่วนไปให้กรีซนะคะแต่บ้าน
ค่ะ
เดี๋ยววันจันทร์มีการตัวเลข GDP ด้วยตัวเลขที่ทุกคนลุ้นว่าตกลงที่แล้วทั้งปีเป็นไตรมาสที่ 4 ที่อะไรอะไรก็ดีเนี่ย
ค่ะ
จริงหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นตรงสิ่งที่ทางด้านของคลอแล้วก็โบรกเกอร์เนี่ยก็ตาดูแล้วก็เป็นสำคัญต่อการขึ้นดัชนีในวันจันทร์ด้วย
จากสภาพัฒน์นะก็วัน8
ค่ะ
กุมภาพันธ์ก็จะมีประชุมธนาคารญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
BOJ ช่วงที่มาก็นโยบายเงินมาเหมือนกันติดตามว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสู่
ค่ะนอกจากนี้เฟด 20 ถึง 28 เนี่ยก็การเผยแพร่ผลการประชุมนะคะของวันที่ 19 ที่ประชุมกันเป็นจาก 28 มกราคม 19 จะมีการเผยแพร่การประชุมว่าตกลงเนี่ยเขาคุยอะไรแล้วก็ ที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยมากน้อยแค่ไหน
ทั้งหมดก็เป็นประเด็นตามกันต่อนะคะ
ค่ะ
ส่วนของความพิเศษศุกร์นะคะคันเรื่อง กูรูด้าน HR มีรับนะคะห้องเขาบอกจะขอแลกงานกับลูก จะให้ลูกเนี่ย ทำงาน มากขึ้นลูกน้อง ให้ที่จะใจหรือทุกให้กับการนะคะกลยุทธ์ที่น่าสนใจอย่างไรติดตามจากคอลัมน์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมต้องคันนะคะมีประเด็นพูดคุยจะพูดถึงปัญหาเกิดขึ้นในงานเราทำงานแล้วกับที่เราทำด้วยรู้เลยว่าไม่ได้เขาเลยทำไปทำนะคะว่าเขาทำงานเราทำนั้นว่าคุณไหนนะที่มีลูกอยู่ใต้บังคับบัญชารู้สึกแบบ อาจรู้สึกว่าทำดีจะได้ใจลูกน้องวันนี้นะคะเราจะมาไขข้อปัญหา กับอาจารย์พิมลแสงสุริยผู้เชี่ยวชาญในการปรึกษาและพัฒนาผู้บริหารระดับสูงเคยค่ะอาจารย์กับทางรายการอยู่กับเราค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์คะเชื่อว่าคนรู้สึกว่าคนงานด้วยทำกับเขาเท่าไหร่ สื่อกับเขายัง แต่ ไม่ได้ใจจากเขาเลยทีแล้วปัญหานี้ก็น่าจะปัญหาหนักสำหรับมีลูกน้องใต้บังคับบัญชาด้วย
เราจะทำยังไงดีใช่ไหม
ค่ะ
ใจคือผมคิดว่าการได้ใจเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะกับคนไทยนะคุณจุ
ค่ะ
สมมติรู้เอ๊ะเราทำไปต้องหลายและทำไมเราไม่ได้ใจเขาสักที
ค่ะ
งั้นผมคิดว่าเรากลับมาดูก่อนว่าทำไมเราถึงไม่ได้ใจคนอื่น
ค่ะ
ปกติเท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามีสัก 3-4 เหตุผลที่ทำให้เราไม่ได้ใจคนอื่น อย่างแรกเราอาจจะไม่รู้วิธีการคือแบบไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงบ้างโดยเฉพาะคนที่
ค่ะ
ไม่ถนัดที่ต้องทำงานเกี่ยวกับคน
ค่ะ
นึกออกไหมครับเนี้ยเช่นช่างเช่นคนที่ทำงานไอทีอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้เติบโตมากับการทำงานกับคน
ไม่รู้จะสื่อสารกับเขาแบบไหนดี
อันนี้อาจจะน่าเห็นใจคือไม่รู้ how to
ค่ะ
อันที่สองสาเหตุอาจจะเป็นไปได้ว่ารู้ว่าต้องทำอย่างเงี้ย แต่ทำไม่ถูกวิธียกตัวอย่างเช่นผมไปโค้ชผู้บริหารคนหนึ่งคุณจุ ท่านเป็นคนที่มีภาพลักษณ์เป็นคนดุมากและเป็นคนละเอียดมากจนแบบลูกน้องกลัวเลยคือถ้าแบบพี่เขาเรียกเนี่ยคงต้องมีอะไรผิดพลาดแล้ว
ค่ะ
คราวนี้แกก็รู้ว่า ในส่วนของ ความสัมพันธ์กับลูกน้องเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดี
ค่ะ
ท่านก็เลยอยากที่จะเสริมสัมพันธ์บ้าง ก็รู้วิธีว่างั้นเราต้องมีกิจกรรมอะไรเล็กๆมาทำร่วมกัน ท่านก็เลยไปเอาไอตัวต่อคำศัพท์นึกออกไหม Scrabble ใช่ไหมเขาเรียก Scrabble นะตัวต่อคำศัพท์เอามาให้ลูกน้องเล่น
ค่ะ ค่ะ
โหลูกน้องเครียดหนักกว่าเดิมอีก <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าโอ้
อะไรเนี่ยต้องค้นศัพท์ยากๆมาอีกหรือเปล่าด้วยไหมคะ
ถ้า แล้วถ้าตอบผิดคงโดนอีกก็เปล่าอะไรอย่างนี้นะเพราะนั้นแทนที่มันจะรู้สึกว่าบรรยากาศดีขึ้นบรรยากาศมันอึมครึมกว่าเดิมอย่างนี้แปลว่าคิดว่ารู้วิธีแต่ใช้มันไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองอันที่สามอาจจะเป็นไปได้ว่าขาดความต่อเนื่อง คือทำอย่างเงี้ย แต่ทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดมันก็เลยไม่ได้ผลเหมือนทานยาเนี่ยคือเดี๋ยวทานเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวทานเพราะฉะนั้นบางกรณีเรารู้เราทำถูกทางแล้วเพียงแต่เราไม่ได้ทำมันต่อเนื่องนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายอาจจะเป็นไปได้ว่า เราเลิกมันก่อนเวลา ถูกป่ะคือบางคนทำไปสักแป๊บนึง แล้วบอกโอ้มันไม่ได้ผลนะ ไม่ทำละเนี่ยผมว่าบางทียามันยังไม่ออกฤทธิ์เลย
ค่ะ อืม
เราเลิกมันก่อนเวลานะครับเพราะนั้นอย่างแรกคือถ้าเรารู้สึกว่าเราทำหลายอย่างแล้วทำไมมันไม่ได้ผลงั้นกลับไปดูก่อนว่ามันเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
3-4 อย่างนี้หรือเปล่าเอาละสมมุติว่า เราพยายามแล้วเรากลับไปดูแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนั้นมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเพิ่มขึ้นงั้นทำไงดีผมให้คาถา
ค่ะ
คาถาเนี่ยผมเรียกว่าคาถา6สอสอเสือ
หกสอค่ะค่ะ
6 สองั้นบอก6สอก่อนว่ามีอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกัน
ได้ค่ะ
คือ6สอเนี่ยประกอบด้วย1สร้าง
สร้างค่ะ
2เสริม
ค่ะ
3สอน
ค่ะ
4สาง
สร้างเสริมสอนสารค่ะ
สางสางสออางองูสาง
สาง ค่ะ
แล้วก็4 5ก็คือสู้
ค่ะ
และ6คือสุงสิง
หกสอนี้เป็นเคล็ดลับ
6 สอเป็นคาถาเลย
ค่ะ
งั้นเอาทีละอันอันที่1ถ้าเราอยากได้ใจคนงั้นเราต้องสร้างเขาสร้างเขาแปลว่าอะไรแปลว่าเคยได้ยินเด็กสร้างไหมอันนี้เด็กสร้างผมอันนี้เราปั้นเขาขึ้นมา
ค่ะ ให้โอกาสเขาค่ะ
คือสมมติเราทำงานด้วยกันผมจากจุไม่รู้อะไรเลย ผมสร้างผมปั้นผมพยายามทำให้จุจนกระทั่งเติบโตขึ้นมามีชื่อเสียงเนี่ย
ค่ะ
ผมจะได้ใจจุไหม
แน่นอนค่ะอาจารย์ค่ะ
ถูกไหม งั้นถ้ามีลูกน้องงั้นหาทางสร้างเขา ใช่ไหมครับทำยังไงให้เขาประสบความสำเร็จทำไงให้เขาดังขึ้นดีขึ้นเก่งขึ้นนะครับเติบโตมากขึ้นอันนี้อย่างแรกคือเราต้องสร้างเขา
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองเสริม
ค่ะ
เสริมแปลว่า เขาดีอยู่ละ งั้นเราส่งเสริมให้เขาดีขึ้น หรือบางทีสมมติเราทำงานด้วยกันพอทำจบปุ๊บหัวหน้าชมเรา
อืม
อย่างนี้เรารีบต้องเสริมให้ลูกน้องเลยคือเราต้องรีบแบ่งให้ลูกน้อง
เผื่อแผ่ความดีให้ลูกน้องหน่อย
ไม่ใช่โกยไว้คนเดียว
ค่ะ
คือถ้าโกยไว้คนเดียวเนี้ยคนก็ไม่อยากทำงานด้วยแล้วใช่ไหม
อืมค่ะ
งั้นถ้ามีอะไรเราก็ส่งเสริมเขาหากมีคนชมเขาโอ้ยอันนี้จุเก่งนะเอาเสริมไปเลยยิ่งผมก็ทำงานด้วยเก่งเนี่ยเพราะนั้นนอกจากสร้างเราต้องเสริมนะครับอันที่สามเราต้องสอน
ค่ะ ค่ะ
ครับเวลาสอนเนี่ยบางทีหัวหน้าคิดว่าสอนแต่เรื่องงาน
อืม
แต่ผมคิดว่าการที่เราจะได้ใจคนเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียว
มันต้องนอกเหนือจากที่ทำงานนอกเหนือจากเรื่องงานไป
ใช่ เรื่องส่วนตัวสอนได้ไหม
ได้นะคะอาจารย์บางช่วงเวลาครอบครัวด้วย
ได้ ถูกปะ และถ้าจุทำงานกับหัวหน้าบางคนที่เขาสนใจใส่ใจที่จะสอนเราทั้งเรื่องงานเรื่องการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยถูกปะ
ค่ะ รู้สึกดี ก็รู้สึกดีค่ะ
จะได้ใจไหม เนาะ
แน่นอนค่ะ
ครับงั้นนอกจาก สร้างนอกจากเสริมนอกจากสอนละ
ค่ะ
อันที่สี่ก็คือเรามีหน้าที่สาง สางแปลว่าอะไรสางแปลว่า บางทีบางคนเขาเกิดปัญหา ถูกไหมงั้นหัวหน้าก็มีหน้าที่เข้าไปช่วยสางปัญหาให้ลูกน้อง
ค่ะ
ถ้าหัวหน้าไม่เคยมาช่วยแก้ปัญหาเลย
แน่นอนใจไม่ได้แน่
ถูกไหมแต่ถ้าลูกหัวหน้าพอเรามีปัญหาปุ๊บพี่เขามาช่วยสางปัญหามาช่วยแก้ปัญหามาช่วยคิดหาทางออก
ๆค่ะ
งั้นเราจะรู้สึกว่าเขาดีกับเราไหม
อืม
เขาไม่ได้ทิ้งเราถูกป่ะ
ค่ะ คือบางคนอาจจะไม่ต้องมาแก้ปัญหาให้เราเพียงแค่ถามเราก็พอว่าเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้โอเคหรือเปล่าแค่นี้ก็รู้สึกดีกับเขาแล้วค่ะ
ถูกป่ะหรือถ้ามันมีปัญหาเราพยายามแก้และแก้ไม่ได้จริงงั้นพี่ลงมาช่วยสางมันบ้าง
ค่ะ
ถูกไหมครับอันนี้ก็จะทำให้ได้ใจถูกป่ะอันที่ห้าก็คือสู้ สู้คืองี้ ทำไมเขาถึงเรียกคนที่เป็นหัวหน้าว่าหัวหน้า มันคือหัวมันคือหน้า
ค่ะ
งั้นเวลาเราเป็นหัวหน้าคนเนี่ยเราต้องเอาหัวเป็นแปลว่าเราต้องสมองคิด
ค่ะ
แล้วเราต้องเอาหน้าเนี่ย ไปรับหน้าแทนลูกน้อง
อืม
เคยเห็นหัวหน้าบางคนเวลางานผิดอะไรปุ๊บโบยให้ลูกน้องไปเลยไหม
ค่ะ
อย่างนี้จะได้ใจไหม
ไม่ได้แน่ๆ
ไม่ได้หรอกถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเราเป็นหัวหน้าเราก็ต้องสู้แทนลูกน้องปกป้องลูกน้องเวลาคนอื่นมาด่าลูกน้องเราไม่ใช่นั่งเงียบๆเราต้องทำไง
หนึ่งคือรับฟังลูกน้องเราเป็นจริงหรือเปล่าถ้าเป็นจริงยอมรับผิดมาสอนลูกน้องต่อแต่ถ้าลูกน้องไม่ได้เป็นก็ต้อง
ถูกป่ะ ต้องสู้
ตอบบ้างค่ะ
ไม่ใช่ด่าซ้ำไป
อ๋อค่ะ
ถ้าด่าซ้ำไปเนี่ย ลูกน้องมันไม่ได้ใจหรอกเพราะนั้นอยู่ในที่สาธารณะคนอื่นเข้ามาว่าลูกน้องเราหัวหน้าที่ดีต้องปกป้องก่อน
ค่ะ
ปกป้องไม่ใช่โอหรือว่าปกปิดความผิดแต่ปกป้องลูกน้องออกรับแทนเสร็จแล้วเรากลับมาว่ากันทีหลัง
กลับมาดูซิทำจริงหรือเปล่า
ใช่ป่ะไม่ใช่อยู่ต่อหน้าก็เอ้ยหนีเลยปล่อยไปหรือไม่ด่าซ้ำไปเงี้ยก็ไม่ได้ใจถูกไหมครับและสุดท้ายก็คือสุงสิง
ค่ะ ค่ะ
สุงสิงแปลว่าเราก็ต้องมี การสร้างสัมพันธ์บ้างเหมือนเมื่อกี้คุณจุ๊บอกถามสารทุกข์สุขดิบบ้างไม่ใช่หัวหน้าบางคนวันๆไม่เคยพูดไม่เคยทักอะไรเดินมายกมือไหว้ยังไม่รับไหว้เลยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะแกมีชีวิตหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะนั้นการที่เรามีโอกาสได้สุงสิงกับลูกน้องบ้างเนี่ยมันจะช่วยให้เราได้ใจนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะอาจารย์
สังสรรค์นอกงานบ้าง
สักนิดนิดหน่อยหน่อยๆทานข้าวกันบ้างค่ะ
กินข้าวกันบ้างนิดมันไม่ต้องไปกันบ่อยๆแต่มันต้องมีบ้างหัวหน้าบางคนเนี่ยชอบคิดว่าไม่เอาอะฉันคุยแต่เรื่องงานอย่างเดียว
อืม
เรื่องส่วนตัวฉันไม่เกี่ยว
ค่ะ
ไม่ได้หรอกคืออย่างน้อยในสังคมไทยเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
นะครับงั้นเอาคาถา6 สอเนี่ย
6 ส
ไปซื้อใจลูกน้องได้
ค่ะ ทีละ step แน่นอนว่าถ้าคุณปฏิบัติได้ตามนี้ได้ใจลูกน้องแน่ๆและแน่นอนว่างานที่มีประสิทธิภาพดีผลของงานที่สำเร็จก็จะตามมา
ถูกต้อง
ค่ะท้ายนี้อยากให้อาจารย์ให้คำแนะนำค่ะเป็นคาถาให้ท่องจำให้ขึ้นใจเวลาที่เรารู้สึกว่าเจอปัญหาแบบนี้อีกแล้วทำยังไงดีค่ะ
ครับ ได้ครับก็อยากให้คิดอย่างนี้ว่าทุกๆปัญหาเนี่ยมันมีทางออก อย่าไปท้อถอยกับปัญหาคือถ้าเราคิดว่ามันไม่มีทางออกมันไม่มีทางออกแต่ถ้าเราคิดว่าทุกปัญหามีทางออกเนี่ยเดี๋ยวทางออกมันมาเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับงั้น
คิดบวกไว้ก่อนนะคะอาจารย์
ทุกปัญหามีทางออก
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะรวมไปถึงสถานที่สวยๆที่เอื้อเฟื้อสำหรับการถ่ายทำในวันนี้ค่ะนั่นก็คือห้องสมุด
ยินดีครับ
True นะคะ True Library ที่อาคาร True Tower ถนนรัชดาค่ะซึ่งเป็นแหล่งการเรียนรู้นะคะของทั้งพนักงานและบุตรหลานค่ะให้ได้มาเสริมสร้างการเรียนรู้ในแง่มุมต่างๆนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอบคุณอาจารย์อภิวุฒิมากที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
และลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ